เจมองว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยคือความจริงจังครับความจริงจังความเอาใจใส่ความมีระเบียบวินัยนะครับการทุ่มเทกับมันเนี่ยเราทุ่มเทกับมันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับสมาชิกช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจทุกคนเลยนะครับอยู่กับเจเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ก็เป็นเวลานะครับ สิบโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ในส่วนที่เป็นตัวสิ่งที่เจทำในทุกๆวันละกันนะครับเป็นเหมือนกับ routine ของเทรดเดอร์ full time คนหนึ่งละกันนะครับที่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเนาะนะครับว่าในทุกๆเช้าหรือว่าตอนที่เจจะเข้าในส่วนที่เป็นตัว trading session เนี่ย เจทำอะไรบ้างนะครับในการเตรียมตัวเป็นเหมือนกับตื่นมาวันหนึ่งมาดูธุรกิจการเทรดหรือว่าธุรกิจการลงทุนเนี่ยเจมี routine ยังไงและเจทำอะไรบ้างเนาะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเจขอ recap สั้นๆในส่วนที่เป็นตัว Cash Flow Strategy นะครับที่เจเข้าเทรดมาเนาะนะครับจากภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือในส่วนที่เป็นตัว Cash Flow Strategy นะครับบวกกับในส่วนที่เป็นตัว Volatility Breakout นะครับในวันที่ยี่สิบสี่ก็คือเมื่อวานนี้นะครับทำกำไรมาได้อยู่ที่นะครับ สี่ร้อยนะเก้าสิบสามเหรียญเนาะนะครับเป็นการเทรดด้วย Volatility Breakout บวกกับ Cash Flow Strategy นะครับซึ่งทองคำเนี่ยเมื่อวานเนี้ยไม่ได้เทรดเนาะนะครับได้เงินมาประมาณหมื่นกว่าบาท สรุปผลในส่วนที่เป็นตัว MyFXBook นะครับก็ ดอดาวอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับตอนนี้บวกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่าเหรียญแล้วแล้วก็ถ้าเราสังเกตตัว Equity Curve เนี่ยก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับตัวนี้ก็ยังทำผลตอบแทนได้ดีเช่นเคยเนาะนะครับวันเดือน เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็บวกมาอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งคู่เงินที่จะใช้เทรดเป็นหลักอย่างที่บอกไปว่าจะใช้แค่ เอ็กซ์ เอ ยู Trading Strategy แล้วก็บวกกับ จี พี เจ พี วาย ที่เป็น Volatility Breakout นะครับมีแค่สองตัวเนาะก็จะเห็นตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เป็นตัวเนื้อหาในวันนี้กันนะครับว่าเจจะมาแชร์เรื่องอะไรนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับเจจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนะครับในส่วนที่เป็นตัว Daily Update หรือการ Prepare นะครับก็คือการเตรียมตัวในทุกๆวันนะครับคือหลักๆเนี่ยเวลาพี่ๆเพื่อนๆน้องเนี่ยเวลาเข้ามาเทรดใช่ไหมครับหรือว่า ทำการเทรดเนี่ยนะครับก็จะมีการจดแค่ในส่วนที่เป็นตัวบันทึกการเทรดหรือการทำ Trading Journal นะครับบันทึกการเทรดว่าวันนี้เทรดอะไรไปบ้างใช่ไหมฮะแต่ว่าในส่วนที่เจเป็นเจเป็น full time อย่างเงี้ยเจจะมีการ เตรียมตัวที่มากกว่านั้นค่อนข้างเยอะครับเจจะมีการเตรียมตัวในทุกๆวันก็คือการ สำรวจตัวเองแล้วก็มีการดูพอร์ตการลงทุนว่าพอร์ตการลงทุนของเจแต่ละพอร์ตเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในวันนี้เจจะต้องมีการจัดการแล้วก็มีการบริหารในการ ในในพอร์ตอื่นๆเนี่ยยังไงบ้างนะครับผมก็จะมีการเตรียมตัวที่ค่อนข้างเยอะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละหัวข้อนะครับของเจจะมีอยู่ในส่วนที่เป็นหลักๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่คอลัมน์ด้วยกันจากที่ทุกคนได้เห็นตามภาพนะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวตอนเช้าแล้วก็วันนี้ทำอะไรไปบ้างในการเทรดเนาะสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้แล้วก็สรุปในส่วนที่เป็นตัว portfolio โดยรวมของเจเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยที่ว่าในส่วนที่เป็นการเตรียมตัวตอนเช้าเนี่ยนะครับเจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเองเป็นหลัก พูดถึงสภาวะจิตใจของตัวเองเป็นหลัก พูดถึงความคิดในตอนเช้าเป็นหลัก ถ้าทุกคนเห็นความสม่ำเสมอที่เจทำเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเจทำมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้เนาะแต่ว่าอันนี้นะครับที่เจทำมาก็คือเริ่มตั้งแต่ในปีนี้นะครับที่เจทำมาเนี่ยก็ ประมาณจะสองเดือนแล้วนะครับก็ทำแทบจะทุกวันยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับอืมแต่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีในส่วนที่เป็นตัว weekly recap นะครับ อันนี้เจเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูแล้วกันเนาะนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับในส่วนที่เป็นตอนเช้าเนี่ยจะจะจะพูดถึงในส่วนที่เป็นตัวจิตใจแล้วก็สิ่งที่คิดในวันนี้เนาะนะครับว่า วันนี้เจมีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างในในหัวณตอนนี้นะครับเจจะเขียนในส่วนที่เป็นตัวคอลัมน์แรกเนี่ยนะครับในส่วนที่เป็นการเตรียมตัวตอนเช้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับการพรรณนาเป็นหลักนะครับก็จะถามถึงเกี่ยวกับจิตใจสิ่งที่คิดในวันนี้สภาพร่างกายเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับว่า คนเราอะนะครับเป็นมนุษย์เนาะเราเป็นคนที่ action กับตลาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูเลยจริงๆเนี่ยก็คือเราต้องดูตัวเองนะครับเรานอนดีไหมร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เจก็จะเขียนเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายในวันนี้ที่เจจะทำให้มันได้นะครับให้มันสำเร็จในวันนี้ สิ่งที่อยากจะบอกกับตัวเองนะครับสิ่งที่ทำได้ดีในวันนี้ คือหลายๆครั้งอ่ะเราจะชอบตำหนิตัวเองส่วนใหญ่ แต่เราจะไม่ค่อยชมตัวเองเท่าไหร่ จะรู้สึกว่า จริงๆนะครับการชมหรือว่าการที่เราให้รางวัลตัวเองด้วยการพูด ประโยคดีๆให้กับตัวเองเนี่ยเจมองว่า มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนมันช่วยทำให้ เรา มีความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ทำให้วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ดีประมาณหนึ่งเลยนะครับ และเจก็จะเขียนเรื่องเกี่ยวกับข้อผิดพลาดในวันนี้ แล้วก็ สิ่งที่ควรปรับปรุงในวันนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆเพิ่มเติมเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะของคอลัมน์แดงคร่าวๆนะครับ คราวนี้เนี่ยเราทำอะไรไปบ้างในการเทรดเนี่ย อันนี้จะเป็นการที่เราจะเอาของเมื่อวานนี้กับวันนี้มารวมกันในตอนเช้า ต้องอย่าลืมว่าเจทำในสิ่งไอตัว daily update หรือในส่วนที่เป็นตัวการทำ preparation เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เจทำในทุกๆเช้า เพราะฉะนั้นในระหว่างวันเนี่ยมันก็จะมีบางทีมันมีการ action เนี่ย เจไม่ได้ทำลง เจก็จะเอาช่วง action ในตอนบ่ายของเมื่อวานเนี้ยมาลงในวันนี้แทน อ่าเจก็จะมีการเทรดน้ำมันนะนะครับ น้ำมันอ่ามี buy มี sell เนาะ แล้วก็มี day trade นะครับว่าเจทำอะไรไปบ้าง อย่างเช่น เมื่อวานนี้เจปิดกำไรในส่วนที่เป็น จี เจ ไปใช่ไหมเจก็จะเขียนว่าเจปิดกำไรนะครับ ในส่วนของ volatility break breakout อ่า สี่ร้อย เก้าสิบสาม เหรียญสมมตินะครับประมาณนี้ เจก็จะทำแบบนี้นะครับทำลงในทุกๆวันว่าเราทำอะไรไปบ้าง เราเทรดอะไรบ้างเนาะสำคัญคือมันทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าในวันวันหนึ่งนะครับเรา action อะไรไปบ้าง อ่าแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ funding ที่เป็นการเทรดให้กับกองทุนนะนะ แล้วก็มีการเทรดด้วย price distribution เงินสดนะเจก็จะเขียนลงไป สมมติว่าเจมีการถอนเงินออกมา เจก็จะถอนว่าถอนเงิน ถอนเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท คือเราจะต้อง ทุกการ action ในพอร์ตการลงทุนของเจตรงเนี้ยนะครับจะมี การลงบันทึกทุกๆวันเนาะนะครับนี่คือสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับการไม่เกี่ยวกับการทำ trade setup เลยนะครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือการ recap นะว่าวันนี้หรือว่าเมื่อวานเนี้ยเราทำอะไรไปบ้างนะครับต่อมาเลยคือ อย่างที่บอกไปมันคือการ prepare เนาะคือการเตรียมตัวนะครับเราก็จะมาดูแล้วว่า วันนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้างในส่วนที่เป็นน้ำมัน ในการคืออย่างนี้เวลาจะเทรดใช่ไหมครับเจจะไม่ได้เอาพอร์ตหนึ่งเนี่ยที่เป็นพอร์ตลงทุนเนี่ยเทรดทุก strategy เลยไม่ทำอย่างนั้นนะเพราะว่าบางทีนะครับมันจะเกิดการสับสนแล้ว performance มันจะไม่ดีเท่าที่ควรการ manage บริหารจัดการมันจะทำได้ยากเพราะฉะนั้นเจจะมีการแบ่งพอร์ตการลงทุนไปหลายๆพอร์ตครับ สำหรับพี่ๆ private ที่มาเป็นในส่วนที่เป็น private training ของเจเนี่ยเจก็จะมีการท้าให้ให้มีการจัดจัดพอร์ตการลงทุนก่อนเนาะนะครับแล้วก็มีการแบ่งพอร์ตเป็นหลายๆพอร์ต เพื่อที่ว่าเราจะมีการ manage บริหารจัดการได้ง่ายนะครับ เหมือนเราทำธุรกิจอะทุกคนเวลาเราทำธุรกิจใช่ไหมครับสมมติเรามีธุรกิจอยู่ห้าธุรกิจด้วยกันเราไม่สามารถที่จะทำบัญชีห้าธุรกิจเนี้ยในบัญชีเดียวได้ถูกไหมมันต้องแยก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 เนาะนะครับในการเทรดเนี่ยเหมือนกันเลยเนาะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเจก็จะ เขียนว่าวันนี้น้ำมันเนี่ยเราเรามุมมองฝั่ง buy เรามองแบบไหนแล้วก็มุมมองฝั่ง sell เรามองแบบไหน แล้วก็ day trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ volatility breakout หรือว่า เอ็กซ์ เอ ยู Trading Strategy เนี่ยนะครับหรือ Cash Flow Strategy เนี่ยเจก็จะมาลงว่าในวันนี้มุมมองการเทรดของเจเนี่ยเป็นยังไง แล้วเจก็จะมาอัปเดตในส่วนที่เป็นตัวพอร์ตกองทุนเนี่ยว่ากองทุนหมายถึงว่าพวก เอฟ ที เอ็ม โอ หรือแม้กระทั่ง พอร์ตที่เจเทรดให้กับญาติก็แล้วแต่นะครับเจก็จะมาเขียนลงว่าโอเคในวันนี้มุมมองของพอร์ตกองทุนของเจเนี่ยเจมีมุมมองแบบไหนเนาะ price distribution เป็นยังไงแล้วก็เงินสดเป็นยังไงบ้างเนาะสุดท้ายนะครับเมื่อเราทำสิ่งที่น่าสนใจเสร็จแล้วเนี่ยนะเจก็จะมาทำในส่วนที่เป็นตัวสรุปว่าตอนนี้นะครับ portfolio ของเจเนี่ยนะครับมันมีการเข้าเทรดอยู่กี่ position ด้วยกัน มี buy กี่ position ที่ปิดไปแล้วเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรที่เราอยากจะพูดเป็นคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัว พอร์ตน้ำมันในฝั่งในฝั่ง sell เนี่ยเจก็จะเขียนเนาะนะครับปิดไปแล้วเท่าไหร่แล้วก็เขียนรายละเอียดเนาะ day trade ก็จะเขียนเหมือนกัน funding price distribution เงินสดเขียนทุกอย่างลงไปเลยนะครับจริงๆตรงนี้เจจะมีส่วนหนึ่งที่เจทำอ่า record ส่งให้กับในส่วนที่เป็นตัวที่บ้านด้วยเนาะนะครับเพราะว่า ต้องอย่าลืมว่าบางทีเจ นำเงินที่บ้านมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องทำ performance หรือว่า ตัว ผลการเทรดเนี่ยนะครับ ผลการดำเนินการกิจการเนี่ยเอาให้เขาดูได้ว่าวันนี้เจเป็นยังไงบ้างทำอะไรไปบ้างเทรดอะไรบ้างมองคู่ไหนบ้างและพอร์ตเป็นยังไงบ้างเราควรมีการถอนเงินนู่นนั่นยังไงไหมแล้วก็จะมีการอ่า recap แล้วก็อัปเดตอย่างเงี้ยนะครับในส่วน ในทุกๆวันนะครับในตอนเช้าๆนะครับผม โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นการเตรียมตัวทุกๆวันที่เจเข้าเทรดนะครับผมว่าเจมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนาะนะครับอันนี้ก็คาดหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนได้มากก็น้อยเนาะเน้นย้ำอย่างหนึ่งว่าตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับสิ่งที่มันทำให้เทรดเดอร์มือสมัครเล่นกับเทรดเดอร์อาชีพเนี่ยแตกต่างกันเลยคือความจริงจังครับ เจมองว่าสิ่งนี้มันคือธุรกิจที่เจจะต้องทุ่มเทกับมันเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีไม่ดีเกินร้อยด้วย แต่เทรดเดอร์อาชีพแต่แต่แต่ว่าเทรดเดอร์มือสมัครเล่นก็อาจจะมองแค่ว่าเข้ามากด buy กด sell อะไรแค่นั้นซึ่งเจมองว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยคือความจริงจังครับความจริงจังความเอาใจใส่ความมีระเบียบวินัยนะครับการทุ่มเทกับมันเนี่ยเราทุ่มเทกับมันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับผมก็ ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจในส่วนที่เป็นตัว อีบุ๊ก หรือว่า mini course นะครับที่เจทำออกมาเนาะนะครับอยากจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำระบบเทรดหรือว่าระบบเทรดที่เจใช้นะครับในการ day trade นะ ก็จะมี อยู่สามตัวด้วยกันหลักๆนะครับ Volatility Breakout เอ็กซ์ เอ ยู Trading Strategy แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัว Cash Flow Strategy นะ ตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถทักมาหาเจได้เนาะแต่สมมติถ้าใครสนใจที่อยากจะ ได้เป็นเซตไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนลดให้เนาะนะครับก็มีเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่นะครับแต่ให้เนี่ยให้เจแนะนำเลยก็คือเซตสี่เนี่ยมันจะค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีตัวตัวนี้นะครับถ้าเราเอามาใช้คู่กันด้วยเนี่ยนะครับมันจะมี performance ที่มันดีขึ้นเนาะนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับที่เจใช้ก็คือจะมีในส่วนที่เป็นตัว Volatility Breakout บวกกับ Cash Flow Strategy แล้วก็ ตัวที่เป็น เอ็กซ์ เอ ยู Trading Strategy บวกกับ Cash Flow Strategy นะครับจะเอามา รวมกันบวกกันนะครับมามาเทรดด้วยกันเนาะนะครับมันจะเพิ่ม performance ของระบบได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคนครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยเนาะนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ